1,000คิดว่าไงวะ
1,139 ดอลลาร์
นะเตือนเสมอไม่ควรจะเล่นถ้าจะเล่นอย่าลืม
ฝากเงินเข้าไปไม่ลืมใส่โค้ด PDN
PDN ครับ
คุณฝากครั้งแรกคุณได้ทันที 40% เว้ย คุณฝาก100 ดอลคุณได้140 ดอลปั่นกันยาวๆ
นิ่มครับผม
คุณฝาก 1,000 ดอลคุณได้ 1,400 ดอลโอ้โหแม่งเยอะนะ
และใส่ PDN แล้วมีโอกาสเลย
มีโอกาสที่จะได้พบปะกับคริสเตียโนโรนัลโด
ใช่ครับผมแล้วอย่าลืมไปเจอเมสซี่ด้วยทุยไม่ใช
ส่วน giveaway นะครับตอนนี้ก็ยังดักรอ
่
M4 Hound Medusa คุณคิดว่าเขาปล่อยไหม คือ Butterfly Knife เนี่ย5,000 ดอลเนี่ยออกไป2เล่มแล้ว
สองเอ็ด
พวกนี้ผมว่ารอแค่จังหวะเวลามากกว่า
ใช่ครับผม
รอจังหวะเวลาถ้าแจกเมื่อไหร่คนที่ได้ไปโอ้โหว่าขนลุกอ่ะ
สะใจจริง โจจิเล่นเหรอพี่
เอ้ยโจจิเล่นก็ดี
โจจิตอนนี้โจจิกำลังมาเล่นอยู่
ดีมากไอ้โจจิ
โจจิฝากคนแรกแล้ว
ดีมากดีมาก
โจจิ10 ดอลเขาเอาจริงกูบอกแค่นี้
สุดยอดเขาคือโจจิ
เชี่ยได้แน่นอนง่ายๆการันตี
ครับ
แต่ตอนนี้ผมฝากไปแล้ว 1,000 สคัลลี
1,139 ดอลลาร์
แต่สิ่งที่ผมอยากให้ลองคืออะไรวะ
คุณบอกว่าคลิปแล้วคุณบอกให้ผมสร้างแล้ว
ที่ผมบอกว่าอยากให้ลองคือให้มึงลองสร้างเลย ผมคิดว่าจะต้อนรับเข้าสู่นครดาราป่ะผมบอกแค่นั้นทำไมสร้างไม่เอาไฮลิกไปล้วนไปเลยวะเอา25ไปเลยพี่มันน่ะแบบว่าเนี่ยปลื้มปะตะเป็นคุงนะพี่
คุณเชื่อ
ปลื้มปะตะเป็นคุงไอ้เหี้ย
เพื่อ
กูไม่เคยจะเรียกไอ้นี่ได้เลยเรียกไอ้ตัวเดิมได้เลยกูต้องปื้อปะต้องเป็นคุงตลอดครับผมนะ50ไป50อีกหนึ่งได้ เอาดิเอาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้โหเฮียไม่เอากล่องเยอะจังวะเฮีย
เอาเวลามันจะได้แบบสมน้ำสมเนื้อไง
โอ้โหมันต้องห่วงเวลาหรอกช่วงเวลาเนี้ยเฮีย เอาคืนให้ได้ก่อนพี่จังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยไม่พอว่ะ
ต้องยืมซะหน่อยไปล่ะ
ไม่ยืมเอาแค่นี้แหละ เจอหรือเปล่า
เนี่ยไม่มีวิ
ไม่ได้มาหรือเปล่า
ธีเนี่ยก็บวกอันนี้ไปเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ
ยืมไม่ยืมไหม
มันกดบวกไปบ๊อบ
ยืมหน่อยยืมหน่อย
บ๊อบอย่างเงี้ยมันก็ยืมนิดนึง
เดี๋ยวผมเอง
126เนี่ยได้แค่นี้ละสุดละ
คุณปล่อยผมเอง
อ้าว มันจะไปยืมกล่อง50ทำไมไปยืมมา25ไปเลย โอ้โห โอ้โหเฮียโอ้โหไอสัตว์ไอ้นี้ยืมดุไปป่ะพี่นั่งให้มันหนึ่งไม่ใช่แบบไม่เลื่อนไม่ยืมเยอะแบบตั้งอันนั้นเยอะๆนี่ซ้ายอีกซ้าย
พอยัง
อีกอยู่แค่นี้เยี่ยม
พอใช่ไหม
1121นี่แหละประมาณนี้แหละ มึงยืม48เลยนะพี่เอาชี้มันเสียงอ่ะดวงซวยชนะเหรอพี่
สีน้ำเมียงเสียว เมื่อกี้เรา underdog ไปแล้ว
แล้วตอนนี้อันเดอร์ด็อกย้ำ
มันต้องกลับไปนี่ละ
<laughs> มึงกดอะไรด็อกทำเหี้ยอะไรหยี
อ้าวแสดงว่ามันอยากให้เรา underdog คุณเชื่อผมไหม
แต่กูชอบ underdog อยู่แล้ว
อ้าวไงไหม
กูเป็นคนชอบ underdog อยู่แล้ว
อันนี้คือเรา underdog ชนะใช่ไหม
ใช่
สวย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 
เพราะฉะนั้นเราต้องนครดาราพี่
ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยครับ
คนละไลค์และอย่าลืมมาติดตาม Facebook พี่หยีด้วย
ฝากไปคอมเมนต์ทุกๆคลิปนะครับผมกำลังเพิ่งสร้างรายได้ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นคร
ปล่อยแป๊ะได้ตังค์เว้ย
ไม่กล้าจอดแรงพี่
โอเค
เฮ้ยหยี เรามาก่อนเลยอีดอก
โอ้ยมันนี่กล่องกระดอถอก
เฮียอะไรวะเฮีย
เป็นกล่องกระดอถอกเดี๋ยวดูของเราถอกเหมือนกันแต่ถอกอันใหญ่ ได้ฟ้าฟ้าฉันจะเข้าไปดูดมาเป็นไงเราเริ่มมาละ
หลวะพี่
เฮ้ยเชื่อเหอะนะ เนี่ย
โอ้โหพ่อจบแล้วเฮีย
ยังเราก็มีรูบี้อ่ะ
รูบี้
พองมึง
หรือว่าจบวะ
ยังเชื่อเหอะ
กองคิดเศร้าพี่ โอ้โหรูบี้สอง รูบี้เบา ตามให้หน่อยดิ โอ้โหมันเฮียอะไรวะ
นี่กล่องเงินกล่องนี้แล้วก็รอไอ้สัตว์
รูบี้เข้าขวาดิ
เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นไงเอ้า
เยี่ยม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 นี่อีกทีนึง
ไม่กี้อ่ะขวา
ชะล่าใจไม่ได้เราแดกเราแดกยีเราแดกเราแดก ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไงเอ้า แดกเว้ย
คืนแบบวากันดา fucker bitch
มากันด้าฟันแร่
อันนี้พักเลิกแต่อยากเล่นอีกไหม หรือพักแค่นี้พอพี่
ดูก่อนว่าเรายอดเราเป็นไงเราบวกกันดิ
บวกก็เรามาฝากมา1,000แล้วเราตามคืนได้
ตอนนี้ขอฝากเป็น เกี่ยวกับไอ้นี่ก่อน
อะไรบ้างพี่
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับจานแปะเขาหน่อยบอกว่า
คอมเมนต์ว่าอะไรพี่
ขอให้แปะโชคดี
โอ้โห
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฝาก ช่องหลักของคุณแปะนะครับแป๊ะดูดแหนม
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วก็ช่อง PN รัฐ
โอ้โห
ช่องนี้ครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง PDNgam แล้วก็ช่อง
ครับ
PDNgam 2
พี่ลิงแกม2นี่กำลังจะลงคลิปใหม่ด้วย
ที่สำคัญตอนนี้เลยสุดๆเลยซื้อรหัสเกมมือถือ
ครับผม
รหัสดองที่แบบว่าซื้อปุ๊บเทพเลยซอมบี้รัสตูมตามและแมมมอส
เอ้ยแมมมอสนี่พวกไก่ตันตูมตามนี่เกมสาวๆเกมอนิเมะนี่ต้องซอมบี้ต้องยอมเขาและลิ้นเขานี่ช้อปปี้คนนี้
ถูกต้อง ผมมันหูทะลุตูดปี้ลิ้นผิวอยู่แล้ว
โอ้โหกดสีด้วยคนนี้ครับผมเขาของจริงอ่ะส่วนได้ขอบคุณจากใจจริงครับโดนจบการแก้มือครั้งนี้เรา
เยี่ยม
comeback เกเต้มาครับผม
นี่ฉีดได้ไหมเนี่ย
ฉีดได้ครับน้ำมันมวย
ฉีด มึงฉีดกูหน่อยดิ
อ่ะฉีดตรงไหนพี่ อ่ะเดี๋ยวฉีดให้พี่หน่อยครับผมตรงนี้เหรอพี่ขออนุญาตนะพี่ 3
ตรงนี้ นี่เลย ฉีดไปถึงนี่เลย
โอเคได้3 2 1มันจะเย็นมากมันจะเย็นมากถูๆหน่อยต้องถูๆหน่อย
ดี ไม่
อย่าพยายามไปซับมันต้องถูๆหน่อย
เจอกันคลิปหน้าบัตโทโลมิโอคุมะ
สาเหตุที่มันฟรีเพราะว่ามันมวยฟรีสกีตอร์
มวยฟิต <laughs> มันคือพ่อของกรมันคือจินฟิต